มาสวัสดีครับชื่ออะไรเอ่ย
สวัสดีครับ ชื่อเอ็มครับผม
ชื่ออะไรนะ
เอ็มครับ
ชื่อเอ็มอ๋อ
ครับผม
น้องเอ็มคันนี้รถคอกอันนี้ซื้อที่ปรับแต่งสำเร็จจากศูนย์ใช่ไหม
ใช่ครับผม
อืมเดี๋ยวขอถามเลย ทำไมถึงเลือกอีซูซุครับ
ก็มันไหลดีพี่
มันไหลดี
ครับแรงดีสวยด้วยตัวใหม่
เราเคยลองซัดหมดไหม
ยังไม่เคยนะพี่
เหรอเป็นคนที่ไม่ชอบความเร็วหรือยังไง
มัน เต็มที่ก็ ไม่ไม่ได้ชอบความเร็วขนาดนั้นนะ
อืมที่ชอบอีซูซุเพราะว่ามันไหลลื่นดี
ใช่ครับ
คันนี้ซื้อมานานเท่าไหร่แล้วครับ
ก็ปีได้ปีกว่าแล้วพี่
ปีกว่าแล้วนะฮะ
ใช่ครับ
วิ่งงานรถคอกในตอนนี้เป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
ก็มันอย่างว่านะครับที่เรารู้กันนะพี่
อื
<laughs> มัน
ม
ก็ พออยู่ได้พี่ตอนนี้ถ้ามีงานประจำนะ
อืม
แต่ถ้าช่วงผลไม้ก็ได้วิ่งเยอะหน่อย
คือเราวิ่งทั้งผลไม้เราวิ่งอะไรบ้างครับ
ก็มีหลักๆตอนนี้จะมีงานช่องสงำเป็น หอยเป็นปูตามฤดูกาลครับของ
อืม หอยปูหอยนี่เป็นหอยประเภทอะไรเอ่ยหอยอะไร
ใช่ เป็นหอยเชอรี่หอย
เป็นหอยน้ำจืดใช่ไหม
หอยนาอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
อ๋อ ส่วนใหญ่เลยก็จะวิ่งทางภาคอีสานก็ส่วนใหญ่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับอีอีสานเข้ากรุงเทพ
อืม ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานที่วิ่งหอยแล้วก็วิ่งผลไม้ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
คันนี้ปีกว่าแล้ว ผ่อนมาหนึ่งปีกว่าๆแล้วเป็นยังไงบ้างพอได้ไหม
ก็พอได้พี่ก็พออยู่ได้
แสดงว่าปีกว่าของเราเนี่ยเราต้องเคยเจอ ครบหนึ่งปีมาแล้วที่รถมันจะต้องจ่ายเยอะนึกออกไหมครับ
ช่วงนี้เลยพี่ <laughs> ใช่ครับหนักมากสองเดือนนี่แหละ
ใช่ไหม
มัน
สมมุติว่าครบหนึ่งปีเนี่ยเดือนที่ครบหนึ่งปีเนี่ยจ่ายเท่าไหร่ประมาณ
เดือนนี้หมดไปประกันหมื่นเจ็ดก็รวมๆเดือนนี้ รายจ่ายอยู่ประมาณสามหมื่นเกือบสี่หมื่นนะครับ
โอ้โห
หนักอยู่นะพี่
ใช่ไหม
มันมาพร้อมยางด้วยไงครับมันมา
โอ้โห
ยางยางหน้ายางหลังแต่ยางหน้ายังไม่ได้เปลี่ยน ยาง
คือค่างวดรถค่าประกันสินค้าค่าประกันรถยนต์
ใช่ครับ ครับ ใช่
ยางด้วย
ยางด้วย
สี่หมื่น
ครับหนักหนักหนัก
เพราะเพราะฉะนั้นเวลาที่ครบหนึ่งปีของรถเนี่ยมันจะต้องจ่ายเยอะ
ใช่ครับ
เวลาเราวิ่งงานมันจะต้องมีเหลือเนาะ ใช่ไหมฮะ
ก็เดือนนี้ถามว่าเหลือไหมก็ พอเหลือใช้พี่
อืม
เพราะว่ามันไปกับค่าใช้จ่ายรถเยอะเดือนนี้
อืม รถคือเราซื้อแล้วเขาปรับแต่งสำเร็จออกจากศูนย์
ครับผม
นะครับ นี่
ตอนนี้มัน
เราต้องบอกศูนย์ไหมว่าเราอยากได้สเปคทรงนี้หรือว่าเราอยากได้ล้อแม็ก
อ๋อก็
เราต้องบอกศูนย์ไหมครับหรือว่าศูนย์ก็จัดให้เลย
ก็ ก็คือเขาจะถามเราว่าเราต้องการใช้งานประเภทไหน แบกของน้ำหนักกี่ตันอย่างเงี้ยครับ
อืม
ถ้าบอกห้าตันน้ำหนักห้าตันเขาจะจัดให้เราประมาณนี้
อ๋อ
แต่แม็กก็แล้วแต่เราเลือกลายเอาว่าเราชอบลายไหน
อ๋อแม็กเราเลือกลายได้ใช่ไหมฮะ
ได้ใช่ครับ
คอกเราเลือกเองไหมหรือว่าทางศูนย์ก็จัดมาให้เราเลย
เลือกเองครับ
มันจะมีคอกที่เป็นหัวสั้นก็มีหัวยาวก็มีเราเลือกเป็นหัวยาวเหรอครับ
มัน ผมชอบหัวยาวตรงที่ว่ามัน <laughs> ถ้าหัวสั้นมันจะครึ่งหัวเก๋งพอดี
อืมอืมหัวสั้นมันก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะ
ใช่ ครับ
ครับอ๋อเราชอบหัวยาวใช่ไหมหัวยาวมันก็เต็มดีมันก็ใส่ของได้เยอะด้วย
ครับ ใช่ครับ
ครับก็แล้วแต่คนชอบนะเพราะว่า คอกเนี่ยนะครับนะฮะอย่างที่ผมบอกนะมันจะมีคอกหัวสั้นกับคอกหัวยาวคอกหัวยาวมันก็จะอยู่เต็มหน้ากระจังเลยนะครับจะอยู่ขึ้นมาอยู่ตรงนี้แต่ถ้าคอกหัวสั้นเนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าบางคนเขาวิ่งงานโดยที่ไม่ได้ใส่ของด้านหน้ากระจังด้านหน้าเนี่ยเขาก็จะใช้คอกหัวสั้นก็แล้วแต่คนชอบนะครับ
ตอนนี้ก็เริ่มอยากเปลี่ยนแล้วแหละ <laughs> เพราะว่ามันใส่ของแค่ในกระบะ
อืม <laughs> ก็เลยอยากได้คอกหัวสั้นอีกอ๋อโอเคเข้าใจนะครับ
ใช่ครับ
คันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะครับอุปกรณ์ที่เรามีก็คือเป็นพวก ไม้กระดานอัดตะข่ายเราใช้กี่เมตรครับ
ใช้อยู่มันเจ็ดหรือเก้าเมตรไม่แน่ใจครับ
เจ็ดมั้ยส่วนมากก็จะใช้เจ็ด
น่าจะเจ็ดไม่ไม่ค่อยได้ดูสักที
ส่วนมากก็จะใช้เจ็ดนะฮะไม่ไม่ถึงเก้าเพราะว่าถ้าเก้านี่อลังการเลยนะ
ครับ
<laughs> เออแต่ส่วนมากก็จะเป็นแค่เจ็ดอุปกรณ์ในการใช้งานเนี่ย อันนี้บริษัทจัดมาให้หรือว่าเราต้องไปซื้อเอง
อันนี้เราซื้อเองครับพวกเชือกผ้าใบสั่งเอาในเพจครับพี่
ไปซื้อที่ไหนครับเนี่ย อ๋อเขามีเพจขายใช่ไหมเดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปหาซื้อตามร้านแล้วนะก็คือสั่งในเพจได้เลย
ใช่ ครับ มันจะ เราสั่งในเพจได้เลยครับมันจะเป็นชุดผ้าลายผ้าหัว ผ้าท้ายตะข่ายแล้วก็
ไม้กระดานอัดมีมาหมดเลย
กระนาดผมซื้อต่างหากครับ
อ๋อซื้อต่างหากได้อ๋อ
ซื้อแยก เอามาตัดเอง
อืมอืมเดี๋ยวนี้ก็คือซื้อในเพจได้เนาะเชือก แล้วก็ตะข่าย
เชือกจะเยอะหน่อย
แล้วก็จะเป็นผ้าใบผ้าลายผ้าดำก็แล้วแต่
ครับ
เดี๋ยวนี้ในเพจมีขายแล้วนะครับนะฮะก็พูดง่ายๆเลยว่าเราหาซื้อตามออนไลน์เอาก็ได้นะครับอันนี้คือที่คีบ
ที่
ที่คีบผ้าใบใช่ไหม
เวลา ครับเวลาขึ้นเกาะ
เวลาเรากางผ้าใบมันจะได้ได้คีบง่าย
มันลมมัน ตีเราต้องหนีบไว้
สมัยในยุคผมนะใช้เชือกฟางมัดเอา เวลาขึงผ้าใบทีนี่โอ้โห ลมตีนี่เมื่อไหร่มันจะขึงได้สุดทีบางทีต้องไปยืนจับนะครับ <laughs> สมัยนี้เขาพัฒนาแล้ว <laughs> สมัยผมไม่มี <laughs> ไม่มีสมัยนั้นคือผมก็ไม่ค่อยมีหัวใบๆเท่าไหร่นะก็คือจะไม่มีนี่มาใช้นะครับตัวเนี้ยเป็นตัวที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเวลาที่เราไปกางผ้าใบนะครับเราสามารถที่จะเอาไปคีบกับผ้าใบได้เพราะว่าบางทีเราไปขึ้นของเนี่ยนะครับ พูดง่ายๆเลยว่ามันมันมีลมแรงพอมันมีลมแรงปุ๊บเราไม่รู้จะกางยังไงทีนี้เราก็ต้องหาเชือกมามัดแต่ถ้าเรามีที่คีบเนี่ยอันเนี้ยสบายเลย
กลางลำบาก
ทีนี้น้องเอ็มขับรถมาเนี่ยขับมากี่ปีแล้วขับรถคอก
ก็พร้อม
คันนี้เป็นคันแรกไหม
ขับคันแรกครับพร้อมกับรถเลยวิ่งปีกว่าเหมือนกัน
ปีกว่าเนี่ยเคยวิ่งจากไหนไปไหนไกลสุดขอถามหน่อย
ก็มีลงน่าจะสตูลนะครับโคราชสตูล
โอ้ไปภาคใต้มาแล้ว
<laughs> ครับภาคใต้
โอ้สุดยอดเป็นไงมั่งต้องข้ามวันข้ามคืนเลยไหม
มันก็เป็นงานไม่ด่วนนะพี่มันไปเรื่อยๆครับ
อืมอืม อืม
วิ่ง รู้สึกว่ารอบนั้นน่าจะใส่หัวอาหารหัวอาหารลงลงสตูล
อืม
ก็ขับอยู่โอ้พันกว่าโลอะพี่
เหนื่อยดิ
<laughs> ก็มันมันไม่ไม่ด่วนมากเราก็ไม่ได้เร่งรถไม่ได้เร่งตัวเรามันก็มีเวลาพัก
อ๋อ ก็เราก็เลยพักได้โอ้ถ้าเป็นงานด่วนๆก็เอาเรื่องนะแต่ถ้างานไม่ด่วนก็ดุยๆไปเรื่อยๆนะ
ใช่ครับ โอ้ ก็แบกไปเยอะอยู่พี่แบกใส่ไป
ใส่ไปเท่าไหร่
รอบนั้นน่าจะสี่ตันแปดครับ
อืม
มันเป็นหัวอาหาร
สี่ตันแปด
ครับ
น้องเอ็มใช้ล้อสิบห้าขอถามหน่อยล้อหลังเนี่ยเติมลมประมาณเท่าไหร่
เมื่อก่อนล้อเดิมผมเติมร้อยสี่สิบแล้วมัน ไม่รู้นะแต่ ในส่วนตัวของผมอ่ะมันเติมร้อยสี่สิบแล้วมันบวม
อืม
ตอนนี้เติมร้อยสามห้า
ใช้ร้อยสามห้า
ใช่ครับ
ก็คือเติมให้มันย่อมลงมานิดนึง
ครับ
เราใช้ร้อยสามห้าเอา
เพราะสำมันไม่ค่อยได้แบกเหมือนเมื่อก่อน
ในปัจจุบันก็คือเราวิ่งงานที่ไม่ค่อยได้แบกเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะฮะอืม
ใช่ครับครับ มันจะมีงานประจำแล้วไม่ค่อยได้แบกเท่าไหร่
อืมผมขอถามหน่อยนะจุดความเป็นมา ก่อนที่น้องเอ็มจะมาวิ่งรถคอกเนี่ยน้องเอ็มทำอาชีพอะไรอยู่ครับ
อ๋อผมขับรถบริษัทส่งไส้กรอกส่งลูกชิ้นครับผม
อืม
อันนั้นก็ไปเหนือล่องใต้เหมือนกัน
อืมคือเราก็มีพื้นฐานในด้านการขับรถอยู่แล้ว
ครับ
แล้วขอถามอีกอย่างหนึ่งมันเป็นเพราะเหตุใดทำไมถึงอยากมาทำอาชีพรถคอกล่ะ
หนึ่งคือเรา อาชีพขับรถอยู่แล้วอะพี่
ครับ
แล้วมาเจอรถคอกแล้วก็ ศึกษากับคลิปหลายๆท่านแล้วก็ดูคลิปพี่ไก่มั่งอะไรมั่งแล้วเราศึกษา
อืมอืม
แล้วเราคิดว่าเราออกมาวิ่งตรงนี้มันจะเป็นงานรถเราเองงานอิสระ
ครับ
มันมันดีกว่าที่เราจะทำงานบริษัท
อืม
ครับมันอิสระดีพี่
ก็เลยตัดสินใจซื้อรถคอกเลย
ครับ
พอซื้อมาแล้วได้ปีกว่าๆแล้วได้ชิมรสชาติของรถคอกแล้วเป็นไงบ้าง
ว่า ก็ มัน อยู่แต่ความชอบของคนด้วยพี่
อือฮึ
<laughs> ถ้าคนเราถ้าไม่ชอบมันก็อยู่ไม่ได้นะ
อ่าอ่าอ่า
<laughs> มันต้องมีใจรักด้วยถึงจะอยู่ได้
ปีกว่านี่เราได้เจอความลำบากเจอความสบายมาแล้วตอนที่ลำบากลองเล่าให้ฟังหน่อยนะว่ามีตรงไหนบ้างที่ลำบากที่อยู่กับรถเนี่ย
มันก็มีบางทีมันหน้างานแต่ละหน้างานมันไม่เหมือนกันนะพี่มันขึ้นของบางทีบางที่ขึ้นลำบากอย่างเงี้ย แล้วทางเข้าทางออกอย่างเมื่อก่อนลุยสวนอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็ลำบากหน่อย
บางที่เราต้องขึ้นเองไหมของเนี่ย
<laughs> บางที่ถามว่าต้องขึ้นเองไหม ก็อาจจะมีมั่งที่เราขึ้นเรียงบนรถมีคนเขาส่งให้แล้วเราก็เรียง
อืม อืม
แต่ว่าอันนั้นก็ส่วนน้อย
ส่วนน้อยใช่ไหมฮะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยรถคอกเนี่ยก็คือเขาจะมีพนักงานของเขาเข้าขึ้นของให้เราเนาะ
ครับ ใช่เราก็
ส่วนน้อยที่เราจะได้ขึ้นเอง
ครับมีก็มีหลักๆก็มีแกะเชือกที่เหลือก็เดี๋ยวเขาลงเองขึ้นเองมั่งเราก็กางผ้าเสร็จก็ประมาณนี้แหละพี่ <laughs> มัน
อืมอืมอืม อืม คันนี้เพิ่งออกมาได้ปีกว่าๆ
ครับ
พอขับแล้วเป็นยังไงมั่งขอถามอัตรสนิดนึงสำหรับอีซูซุ
อืม อีซูซุ
เครื่องยนต์เคยมีปัญหาอะไรไหมฮะ
เครื่องยนต์ไม่มีปัญหาเลยนะพี่ใช้
ปีกว่ายังชิวๆ
ใช่ครับ ยังถามว่าอืดไหมก็ยังไม่อืดนะก็วิ่งแตะก็
อืม
ยังเหมือนรถใหม่อยู่
เราปรับแต่งเครื่องยนต์ไหม
<laughs> ยังครับยัง
ทำไมถึงไม่ปรับแต่งคิดว่าสามพันแรงพอแล้ว
ใช้ มันสามพันมันก็เต็มที่อะพี่เราไม่ได้เอาไปวิ่งที่จะวิ่งแบบ รถเรารถบรรทุกรถใช้งาน
คล้ายๆว่างานเรามันไม่ได้โหดเกิน
<laughs> ใช่ครับ
อีกอย่างหนึ่งเราก็ไม่ได้เน้นว่ามันจะต้องแรงด้วยก็เลยเอาว่าเดิมๆก็ไหวใช่ไหมฮะอ๋อ
ครับเดิมๆ เราวิ่งทางเรียบเนาะเราไม่ค่อยได้ดันเขาเหมือน รถสายอื่น
อืมอืมอืม
เราไม่ต้องทำอะไรมาก
เคยใส่ของสูงสุดเนี่ย สูงประมาณไหน
ใส่ของสูงสุดน่าจะเป็น
งานที่เราเคยใส่เนี่ยมีมีใส่อะไรบ้างที่สูงอ่ะ
เป็นเตียง เป็นเตียงเป็นแคร่พี่
เออเออเออสูงไหม
อันนั้นน่ะสูง
อ๋อ
ก็ดูเชือกนะใช้เชือก
เป็นเตียงเป็นแคร่ก็เหมือนก็เขาเรียกว่าคล้ายๆเฟอร์นิเจอร์อะไรประมาณนั้นน่ะคือเหมือนกับ
อู้ ใช่ใช่ครับ
เป็นเป็นเตียงเป็นแคร่ก็สูงไปปี๊ดเลย
ครับ มันจะสูงแล้วมันต้านลมเลยขับยากเลยโอ้
มัดอีลุงตุงนางไปเลย
ก็เชือกทั้งหมดเนี่ยสิบสี่สิบสี่สิบห้าเซนแทบไม่พอ
<laughs> อืมอืมอืมเชือกเยอะอยู่นะครับนะฮะเขามีเชือกเยอะเชือกอยู่ฝั่งนู้นนะครับแล้วก็เชือกฝั่งนี้เชือกเยอะมากเลยนะครับเชือกก็เส้นหนึ่งสมัยก่อนประมาณเจ็ดสิบกว่าบาทเดี๋ยวนี้ไม่รู้เส้นเท่าไหร่แล้วนะครับ
ครับ
ก็ใช้เชือกเยอะอยู่พอสมควรอุปกรณ์คันนี้นี่ครบถ้วนเลยนะเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูรถคันนี้ปรับแต่งมาจากศูนย์นะครับก็คือ เขาคอกเพลาเสริมแหนบนะครับโช้คดามกระบะอะไรอย่างเงี้ยมาจากศูนย์เสร็จเลยนะครับก็ เป็นการที่อ่าดาวมาแล้วก็พูดง่ายๆว่ารถออกมาใช้งานได้เลย อ่าขอถามนิดนึง ตอนที่เราดาวรถออกมาแล้วเราปรับแต่งสำเร็จออกจากศูนย์เนี่ยนะฮะเราเราเราเคยเราเคยดูไหมว่าศูนย์เนี่ยเขามีบวกค่าใช้จ่ายเพิ่มเยอะ ประมาณเท่าไหร่
มันถ้าเราทำข้างนอกมันก็จะเยอะกว่าประมาณ สี่สามสี่หมื่นประมาณนี้แหละพี่
ก็คือก็เหมือนกับว่าถ้าศูนย์เขาปรับแต่งมาเขาก็อาจจะบวกกำไรเพิ่มคือเขาเรียกว่าบวกค่าใช้จ่ายเพิ่มเกินกว่าปกติที่มาปรับแต่งข้างนอกประมาณสักสามสี่หมื่นเนาะประมาณนั้นเนาะ
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ มัน
แต่ถ้าเรา มีเงินน้อยมันก็ดีนะก็ถือว่าเป็นเป็นข้อดีที่ว่าเราออกรถแล้วสามารถที่จะเอารถมาใช้งานได้เลย
มัน ข้อดีข้อเสียมันมีอย่างได้อย่างเสียอย่างอะพี่
อ่ามันมัน อ่ามันก็มี
ถ้าเรามีเงินทุนก็ทำข้างนอกก็ถูกกว่า
อืมนะครับนะฮะก็ที่ผมมาอัดคลิปเนี่ยนะครับนะฮะผมมาทำคลิปเนี่ยผมอยากจะให้มือใหม่ๆนะครับนะฮะหรือคนที่ยังไม่มีข้อมูลนะครับว่าเออเรามีเงินแค่นี้เราสามารถวิ่งรถได้ไหมเราสามารถออกรถได้ไหมนะครับก็ลองเข้ามาชมคลิปเอานะว่าถ้าเรามีเงินน้อยเราก็ซื้อรถที่แต่งสำเร็จออกจากศูนย์ก็ได้ แต่ถ้าเรามีเงินเยอะเราก็สามารถที่จะออกตัวรถอย่างเดียวมา แล้วเราก็มาปรับแต่งเองก็ได้อาจจะจ่ายเยอะหน่อยถ้าเรามีเงินเยอะนะเรามีเงินที่จะสามารถที่จะเจียดได้แล้วก็เอามาปรับแต่งเองได้มันก็มีค่าใช้จ่ายที่น้อยลงถ้าเราให้ศูนย์เขาปรับแต่งมันก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่มากขึ้นนะครับ
ใช่ครับมาก
เดินทางในแต่ละวันในตอนนี้ เคยคิดบ้างไหมว่าเอ เริ่มท้อละ
ตอนนี้มันยังอะพี่
ยังเนาะ
ภาระเรายังเยอะอยู่
อ๋อภาระเรายังเยอะอยู่ภาระมันบีบบังคับใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับมัน
อีกอย่างหนึ่งรถเนี่ยเราผ่อนหลายปีมันก็จะต้องสู้กันอีกหลายปี
ใช่ครับพี่
เราจะท้อไม่ได้
มัน
มันเหมือนว่าขี่หลังเสือแล้วนะ
ครับ
ลงไม่ได้ ถ้าลงเสือกัดทันที นะฮะ
ตอนนี้
ก็ต้องสู้กันไปเนาะการกินนอนอยู่กับรถลำบากไหม
ถามว่าลำบากไหมก็มันเป็นชินไปแล้วอะพี่มันอยู่กับรถเป็นปีๆแล้วอะชินแล้วอะ
อืม โอ้กินนอนอยู่กับรถได้นี่ต้องสุดยอดนะคนขับรถคอกนะครับนะฮะก็ต้องยอมทนลำบากกันนิดนึงอ่ะพูดง่ายๆนะครับ
ครับ
ถ้าเราจะคิดว่าเราจะสำอางอย่างเงี้ย เราจะกินนอนลำบากไม่ได้เนี่ยอยู่ในอาชีพรถคอกนี่ผมว่าลำบากแน่นอนเลยนะครับ เคยไป พักแรมตามปั๊มต่างๆก็ต้องอาบน้ำตามปั๊ม
ครับ
กินกับข้าวตามปั๊ม
ครับ
อร่อยบ้างไม่อร่อยบ้างก็ต้องกินกันไป ถูกปากบ้างไม่ถูกปากบ้างก็ ก็ต้องก็ต้องกินเพื่อความอยู่รอดคือเขาเรียกว่าการเอาตัวรอดเนี่ยในการใช้ชีวิตที่อยู่กับรถคอกเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะลำบากเหมือนกัน
ครับ มันก็
แต่เราก็ต้องสู้
มี มีไม่กี่อาชีพหรอกที่ได้จะได้อาบน้ำปั๊มนอนปั๊มกินข้าว <laughs> ใช้ชีวิตอยู่กับรถ
อยู่กับอาชีพรถคอกมาเนี่ยหนึ่งปีกว่าๆแล้วเนี่ยเห็นอะไรบ้างที่มันเป็นข้อดีของการขับรถคอก
อืม หนึ่งคือเพื่อนเยอะ
อืม
ตอนเนี่ยข้อได้เปรียบคือมันไปไหนเราจะมีเพื่อนเยอะรู้จักคนเยอะ
ครับ
แล้วเราได้เดินทางแบบเออที่ที่เราไม่เคยไปอ่ะพี่ เหมือนกับเราได้ไปเที่ยวด้วยอย่างเงี้ย
อ๋อหมายความว่าไปส่งของเนี่ยเราก็แวะไปเที่ยวด้วยในตัว
ใช่ครับครับ
เคยไหมใช่ไหม
เคยครับพี่
อย่างเราไปส่งของภาคใต้เนี่ยเคยได้แวะเที่ยวด้วยใช่ไหม
ก็ถ้ายังไม่มีงานกลับเราก็หาที่แวะเที่ยว
ไปเที่ยว
เรื่อยๆครับ
ตามทะเลตามชายหาดอะไรอย่างเงี้ยได้
ครับ
อืมนี่ก็คือข้อดีอย่างหนึ่งสำหรับการขับรถคอกนะครับ
มัน
มันสามารถพาเราเดินทางได้
ใช่ครับ
สามารถพาเราไปเที่ยวได้นะก็มีความสุขไปอีกแบบหนึ่งแต่ก็
<laughs>
ขับรถคอกเนี่ย เราก็รู้ๆกันอยู่นะว่าอาชีพที่อยู่กับรถเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงเป็นธรรมดา
ครับ
เรามีหลักการอะไรบ้างในการขับรถที่ว่ามันจะไม่ค่อยเสี่ยง
อืม กินให้ได้นอนให้หลับเลยพี่พักผ่อนให้เต็มที่อะเพราะว่าบางเวลาเราใส่ของแล้วบางทีมันไม่มีเวลาจอดไม่มีเวลาพัก
อืม ครับ อืม
เราก็ถ้าตอนรองานอย่างเงี้ยเราก็ต้องพักผ่อน
อืม
นอนให้หลับ
อืมอืมเพราะว่าการพักผ่อนเนี่ยคือมันเหมือนการเก็บแรง
เพราะบางคน ใช่ครับ
เวลาเราออกรถเนี่ยเราจะต้องใช้แรงเยอะในการขับในการที่จะต้องอดหลับอดนอน
ครับ ครับเพราะ
บางทีเราจะต้องขับรถยันสว่างด้วย
ครับมันเราวิ่งกลางคืนซะส่วนใหญ่งานงานรถคอกมันจะวิ่งกลางคืน
อืม เคยขับยันหว่างไหม
ก็แม่เมื่อเมื่อคืนนี่เลยเที่ยวเมื่อคืน
เหนื่อยไหม
เหนื่อยอะพี่มันออกดึกอะพี่มันออก ตีสองมั้งออกตีสองเนี้ยเราไปรอตั้งแต่ทุ่มหนึ่งเนี่ย
อืม อืมอืม
อ่าแล้วก็ไปนั่งรอมันก็เหนื่อยอยู่เราไม่ค่อยได้พักผ่อน แต่มันก็
อ๋อ เวลา
ชินแล้ว
ขับข้ามคืนได้นี่ต้องบอกว่าสุดยอดเลยนะเรา มีเทคนิคในการที่จะหาเครื่องดื่มอะไรบ้าง ยกตัวอย่างให้หน่อย
มีลูกอมมั่งหมากฝรั่งมั่งนะพี่แล้วก็เครื่องดื่มทั่วไปนี่แหละ
อืมอืม
ก็ต้องมีติดรถไว้ตลอด
กินเข้าไปเหอะอย่าให้มันง่วง
โอ้สามสี่อย่างอะพี่
เคยมีแบบวูบวูบไหม
ผสมกัน ผมจะไปม่วงช่วงตีสามตี
อืมอืม
สามตีสี่อะช่วงเนี้ยโอ้
แล้วทำยังไงอะทีนี้
จอดรถล้างหน้ามั่ง <laughs> ยืดเส้นยืดสายมั่งแล้วก็ไปต่อแล้วก็ไปเรื่อยๆก่อน
อ่ะอ่าฮะ อ๋อ อืม
มัน
นั่นแหละฮะนะก็คือเราจะต้องพยายามอย่าให้ตัวเองง่วงเพราะว่า อาการที่ง่วงเนี่ยมันทำให้เราวูบได้นะครับนะแล้วก็ถ้าเราวูบมาเนี่ยอันตรายแน่นอนดังนั้น อาชีพขับรถคอกมีความรับผิดชอบสูงนะครับไม่ว่าจะเป็นรถของเราเอง รับผิดชอบของสินค้าที่เรา เอ่อต้องขนมานะครับ ทีนี้เราจะมาถามถึงเกี่ยวกับเรื่องค่าใช้จ่ายที่อยู่กับรถในปัจจุบันนี้คือหนึ่ง ยางคู่หนึ่งนี่ก็เจ็ดพันกว่าบาท
ตอนนี้เส้นสี่พันสองสี่พันสามนะพี่ยางหลังครับผม
เหรอสิบห้านี่นะ คู่แปดพันกว่าไปแล้วดิ
ใช่ครับ
แม่เจ้างั้นเดือนที่ผ่านมาที่ว่ารถมันครบปีนี่คือโอ้โหสี่หมื่นเลยนะใช่ไหม
ก็ ยางสองเส้นสองเส้นก็ตกแปดพันกว่า
ประกันรถปีนี้เท่าไหร่ครับประกันประกันตัวรถอย่างเดียวเนี่ยจ่ายเท่าไหร่
อันนี้ ประกันตัวรถอย่างเดียวผมจ่ายอยู่หมื่นแปดครับ
ประกันประเภทหนึ่งไหมครับ
ครับผม
ใช้ของบริษัทอะไรเอ่ย
ของ อะไรนะมันเป็นเครือของสินมั่นคงครับ
อืมหมื่นแปดงวดรถเท่าไหร่
คล้ายๆสินมั่นคง ครับ หมื่นพันครับ
หมื่นพันหมื่นแปดหมื่นพันสองหมื่นสามหมื่นไปแล้ว
ครับ
แล้วก็ยางอีกแปดพันกว่าเกือบสี่หมื่นไปแล้ว
ครับ ครับ
ถ้าถ่ายน้ำมันเครื่องถ่ายเฟืองท้ายด้วยโอ้โห
โอ้
หรือว่าถ้ายางหน้าด้วยนี่ห้าหมื่นนะ
ยางหน้ายัง <laughs> เนี่ยก็จะจะได้เปลี่ยนแล้วเนี่ยครบ
โอ้โห นั่นหมายความว่าหนึ่งปีของรถคอกเนี่ยค่าใช้จ่ายเนี่ยต้องมีแล้วสี่ห้าหมื่นใช่ไหม
มันจะมาจบเนี่ยเดือนครบปีพอดีมันจะหนักมาก
ถ้ามัน ใช่ใช่ อืมมันจะหนักใช่ไหมฮะโอ้โหดังนั้นเวลาเราวิ่งงานหนึ่งปีเนี่ยเราต้องเก็บให้ได้ถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ ถ้าเราเก็บได้มันก็ไม่หนักแบบนี้ถ้า
อืม เรามีเทคนิคยังยังไงบ้างในการเก็บเงิน
ก็แบ่งนะพี่แบ่งเป็นสามส่วนมั่งค่าน้ำมันอีกส่วนหนึ่งแล้วก็เราจะเก็บ หักค่าซ่อมบำรุงรถไว้แล้วก็ที่เหลือเราก็เก็บ
อื ม
ออมใช้ ปกติ
คือถ้าวิ่งไป ฝาคาร์บอนมาวิ่งไปแก้มคาร์บอนมาอย่างนั้นไม่ได้ใช่ไหม
ถ้าเงินไม่เหลือมันก็อยู่แต่คนชอบด้วยเลยพี่ถ้าแบบนั้น อาจจะเป็นเพราะเงินเขาเหลือเยอะหรือ แบบ
ถ้าถ้าเขาเหลือเขาก็เขาก็เขาก็ให้ได้ว่างั้นเถอะ
ใช่เหลือมันก็ทำ ใช่ครับมันก็
เขาก็เนรมิตได้
มันก็เป็นความชอบส่วนตัวนะ <laughs> เรื่องแต่งรถ
อ่าแต่เราดูแต่งรถรู้รู้สึกว่าจะเหมือนสายคลีนอ่ะก็คือเอาแบบแนวเรียบๆใช่ไหม
ครับ ก็ ทำไปเรื่อยๆเรา เคลียร์ ธุระส่วนตัวของเราให้
อ่า
หมดก่อนดีกว่านะค่อยแต่ง
ก็พูดง่ายๆว่า ตอนเนี้ยเราหาเงินก่อน
ครับ
เดี๋ยวเรามีเหลือๆแล้วเราค่อยแต่งเอา
ใช่อันนั้น
เราก็เอาเงินที่เรามีอยู่เนี่ยเอามาใช้จ่ายที่จำเป็นก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับมัน
เรื่องแต่งรถเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลัง
เรื่องแต่งรถมันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นมันยังขับได้หาเงินได้
อ่าโอเคนะครับก็แต่ละคนก็เป็นความชอบนะอันนี้เราพูดถึงความชอบแล้วก็คนที่เขาเหลือจริงๆเขาอาจจะแต่งได้
ครับผม โอ้
แต่ถ้าเราอาจจะมีเหลือน้อยหน่อยเราก็เอาเงินที่เราเหลือเนี่ยเราไปทำธุระอย่างอื่นก่อนดีกว่า
ครับ
นะมันก็จะได้ไม่ไม่ต้องไปสิ้นเปลืองกับการที่เอามาแต่งรถเยอะใช่ไหมฮะ
มันความจำเป็นของแต่ละคนมันต่างกันนะพี่
อ่าความจำเป็นของแต่ละคนมันต่างกันนะครับนะฮะ
<laughs>
เคยไปดันดอยดันเขาบ้างไหมตั้งแต่ขับรถมาเนี่ย
มันไม่ถือว่าเป็นเขามากพี่อย่างน้อยก็เขาปักมั่งอย่างเงี้ยครับ
อืม
มัน
เราจะวิ่งอยู่ทางภาคโซนอีสานนี่ก็คือเขามันจะน้อยใช่ไหมฮะ
ครับเขาน้อย
ถ้าไปทางภาคเหนือนี่เยอะ
เหนือตั้งแต่ออกมาก็ยังไม่ได้วิ่ง
อืม
เหนือยังไม่ได้ขึ้นไป
โอเค
มาอยู่อีสานส่วนใหญ่
ทีนี้เราจะขอถามเกี่ยวกับเรื่อง ครั้งแรกเลยเนี่ยตอนที่เราออกรถมาเนี่ยเรามีแนวทางยังไงอ่ะหรือเราหางานรองรับไว้ก่อนแล้วหรือยังหรือยังไม่ได้หา
ผมในส่วนตัวของผมยังไม่ได้หาแต่คือผมมีงานบริษัทอยู่ แล้วพอดีรู้จักกับพี่ที่เขาวิ่งอยู่แล้ว
ครับ
อ่าเขาก็เลยแนะนำคิวให้
อืม
ครับผมก็
พอออกรถมาก็ไปอยู่กับคิวเลย
ก็ออกรถมาก็ ทำเรื่องใบลาออกจากบริษัทเก่าแล้วเราก็มาวิ่งรถเราครับเข้าคิว
ครับ เข้าคิว
ครับ
เป็นไงมั่งวิ่งคิวตอนนั้น
วิ่งคิวถามว่ามันดีไหมก็ มัน มุมมองมันหลายหลายด้านนะพี่
อืม
ครับผม ถามว่าดีไหมมันก็ดีดีมันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันนะพี่
หลัง
ครับ
อืมเพราะแต่ละคิวก็มีดีกับมีไม่ดีเนาะก็แล้วแต่ว่าเราอยู่ได้หรืออยู่ไม่ได้
ครับผม มันก็อยู่กับความพึงพอใจของเราด้วยว่าเราจะอยู่ได้ไหม
อืมแต่ปัจจุบันเราวิ่งงานเนี่ยอันอันที่เราวิ่งอยู่เนี่ยก็คือเป็นเป็นคิวอันแรกไหมหรือว่าคิวที่สอง
คิวที่สองครับ
คิวที่สองใช่ไหมครับเมื่อคิวแรกมันผ่านไปแล้วเนาะเราไม่ได้วิ่งแล้วเราก็
ครับผม ครับ ก็
ทำยังไงถึงมามีโอกาสมามาเจอคิวที่สองได้ยังไงครับเล่าให้ฟังนิดนึง
ก็รู้จัก ก็มีน้องแนะนำมาพี่มันก็อยู่เขตเดียวกันนี่แหละก็แนะนำมาพี่มาลองดูอยู่กับผมไหม
อื
มาวิ่งดูมันเป็นงานประจำอะครับตัวตัวนี้
ม เราลองมาวิ่งแล้วอยู่ได้งานนี้วิ่งคิวนี้วิ่งได้ประมาณเท่าไหร่แล้วครับ
น่าจะยังไม่ถึงเดือนนะพี่
อ๋อเพิ่งมาวิ่งใช่ไหมแต่งานก็โอเคเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ งานก็โอเคเพราะว่ารถผมเพิ่งไปเคลมมาด้วยมันก็เลยผมเพิ่งกลับมาวิ่ง
อื
ครับ
ม
พอรอบนั้นไปเคลม
ที่เคมาเป็นอะไรเอ่ย
รถชนท้ายครับ
อ๋อเขามาตามท้ายเรา
ใช่ครับจอด
อืม
สองเดือน
อื
<laughs> จอดนานเลยครับผม
มจอดสองเดือนเลย เห็นเมื่อกี้ ผมมุดไปใต้ท้องเห็นสกีมันมีรอยอยู่
โอ้
เคยได้ใช้แล้วใช่ไหมฮะ
อาทิตย์ที่แล้วเลยครับยางระเบิด
เหรอ แต่ก็เอาอยู่ใช่ไหมไม่เป็นไรใช่ไหมฮะ
<laughs> ก็เรา เอาอยู่อยู่พี่มันถือว่าเราขับไม่เร็วอะเราไปเจ็ดสิบแปดสิบเนาะเราก็ยังพอเอาอยู่
อืม ซุ้มไม่เป็นไรเลยข้างนี้ใช่ไหมฮะ
ครับมันจะมีเนี่ยตัวนี้พับขึ้นมานิดนึง
อ๋อ
ครับนอกนั้นก็ไม่โดน
อืมอืมอืม
ครับผม
แต่โชคดีมากเลยที่ไม่เป็นอะไรมากนะครับรอยรถไม่มีอะไรเลย
ครับ พับนิดเดียว
เสียงดังไหมตอนนั้น
โอ้วิ่งอยู่สี่คันผมอยู่คันสุดท้ายคันแรกสะเทือนถึงคันแรกเลย
เหรอ
<laughs> ครับพี่แกบอกโอ้ ดังแรง
อืมอืมอืม
แรงดังเสียงดังมากพี่ตก
เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยไหม
ครั้งแรกครับ
เหรอ
ยางระเบิด <laughs> ตกใจพี่มัน
ตกใจไหม
ทุกวันนี้อะได้ยินเสียงอะไรดังข้างหลังนี่ก็ยังระแวงอยู่นะ
อื
<laughs> ครับ
ม
มันมันไม่เคยเจอ
ทีนี้ ทีนี้เราเราเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วเนี่ยนะในในตอนนั้นเนี่ยนะ ทุกคนนะบางครั้งอ่ะทุกคนนะตกใจหมดอยู่แล้ว
ครับ
เรามีสติในการตั้งสติยังไงหรือว่าเรามีหลักการในการประคองรถยังไงที่จะให้มันอยู่ได้ตอนนั้นนะ
ก็ หลักการเดียวเลยพี่ผม จับพวงมาลัยนิ่งตรงอย่างเดียวอะ
อืมอืม
แล้วก็ปล่อยเขาไปเลยเดี๋ยวมันถึงที่
มันก็หยุดเอง
สุดมันก็หยุดเอง เรา
อืม
ถ้าเราไม่มีสติหักนิดนึงก็โอ้เรียบร้อย
อืม
ผมก็จับพวงมาลัยไว้ตรงอย่างเดียว
ครับ
ครับเอารถเข้าข้างทางได้ก็ปล่อยเลย
<laughs> โล่งใจเลยใช่ไหมฮะก็โชคดีด้วยที่เราวิ่งไม่เร็วใช่ไหมครับ
ครับ ก็ไม่เร็วมากพี่แล้วอีกอย่างหนึ่งมันตอนเช้ามันไม่ค่อยมีรถด้วยแหละถ้ามีรถนี่ก็ไม่แน่อาจจะโดนรถเขา
อืม อืม อืมอืมถือว่าดีเป็นประสบการณ์เนาะ
มั่ง ครับ
ปัจจุบันในปัจจุบันเนี่ยคือรถเราก็ต่อเป็นประกันประเภทหนึ่งไว้ใช่ไหมครับ
ครับผม
อืมดีมากครับนะก็ต่อประกันไว้เป็นประเภทหนึ่งมันก็ดีอยู่แล้วนะครับ มันจะทำให้เราอุ่นใจพูดง่ายๆนะครับนะอยู่กับรถเราจะประมาทไม่ได้เนาะเพราะว่าทุกวินาทีเราไม่รู้หรอกว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้างแต่เรายอมรับมันเพราะเราเลือกอาชีพนี้แล้ว
สบายใจเลย ครับผม ครับ ครับ ใช่ครับ
ว่าอาชีพเนี้ยมันมีความเสี่ยงก็จริงแต่มันก็สามารถที่จะทำรายได้ให้เราอยู่ได้
ใช่มันก็พอดูแลครอบครัวได้
อืมปัจจุบันก็มีครอบครัวแล้วนะครับมีลูกแล้วใช่ไหม
ครับผม ครับผมมีลูกแล้ว
โอเคเนาะเนี่ยก็เป็นพ่อบ้านคนหนึ่งนะที่ตั้งใจทำงานนะครับแล้วก็หาเงินก็เลือกอาชีพรถคอกนะครับวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาคุยกับน้องเอ็มนะฮะ
<laughs> ครับ
เป็นคนหนึ่งที่ขับรถคอกนะครับแล้วก็พูดง่ายๆเลยว่าผ่านร้อนผ่านหนาวมาก็ปีกว่าๆแล้วนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณน้องเอ็มมากๆเลยขอบคุณมากๆนะ
ขอบคุณครับ
ที่น้องเอ็มมาแชร์ประสบการณ์ของตัวเองนะครับให้เพื่อนๆพี่น้องที่ว่าอยู่ใน เพจของผมหรือในอยู่ในช่อง YouTube ของผมเนี่ยให้พี่น้องเพื่อนๆได้ดูได้ชมกัน นะครับก็เอาเรื่องราวเอาความรู้เอาประสบการณ์ต่างๆมาแชร์บอกเล่าเผื่อคนไหนนะครับที่สนใจอยากจะมาทำอาชีพนี้ก็ลองมาศึกษาดูเอาแต่ส่วนคนไหนที่เข้ามาดูแล้วบอกว่าเฮ้ยผมทำไม่ได้หรอกเข้ามาดูเข้ามาชมเฉยๆก็มาเป็นกำลังใจให้กับกันและกันได้สิ่งที่ผมมาถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกันนั้นไม่ใช่จะมาโปรโมทรถคอก ไม่ใช่จะมา หาแนวโน้มหรือชี้นำให้เพื่อนๆมาขับรถคอกไม่ใช่แต่ผมเอาเรื่องราวที่เป็นชีวิตจริงของคนขับรถคอกมาให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันว่าเขากินนอนอย่างไรเขามีชีวิตแนวทางในการเดินทางอย่างไรนะฮะมีความยากความง่ายอย่างไรมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะฮะความเป็นอยู่เนี่ยมันลำบากยากน้อยแค่ไหน ผมจะนำเรื่องราวการเกาะติดชีวิตของคนขับรถคอกมาให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันใครเข้ามาดูเป็นครั้งแรกก็อย่าลืมฝากกดติดตามไว้ด้วยแล้วก็ใครที่เป็น เอ่อ เอฟ ซี ที่ดูเป็นประจำก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ให้ด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับสำหรับ อีซูซุ คันนี้ครับเครื่อง สามพัน น้องเอ็มครับนะฮะก็โอเคสวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนด้วยอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะรักนะจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายครับ